โอเคโอเค
อย่าให้แตกหน้าโซนพอ
ถึกจังวะไอ้น้อง
ของกัน เล่นอะไรวะพี่เซฟเดิมเหรอ
เออ
อ๋อมันบอกชี้แจงทีละคนนะอยากปลดแบนก็ทัก ไปมานั่งเหรอเดี๋ยวเอากูแชร์จอดีกว่าจบ
Yeah. อ๋อ
รออะไรอ่ะ
ฉันเขียนชื่อเธอลงข้างๆและเริ่มจินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ในโลกของฝันกลางวันที่สร้าง
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งมัน ไอ้ชายเนี่ยมึงไม่เช็ควะไม่เช็คเหี้ยอะไร
คิดว่ามันคงเป็นความสุขและรู้สึกปลอดภัยราวกับ
ใช่ไหมพี่โฟ
เข้าไปไหนหมดแล้วอ่ะ
บ้านมีทุกสิ่งที่ฉันเองต้องการ
ไอ้ชายแม่
ที่สำคัญคือมีเธออยู่ด้วยแม้ว่าในโลกของความเป็นจริงมันจะมีเพียงแค่ฉันนั่งอยู่ที่เดิม
งดูทรงแม่งจะใช่สุดแล้วแม่ง ไม่เช็ควะ โอ้ยเช็คคนที่แม่งเขาเล่นกันดีๆแต่
แสงแดดกับลมอ่อนๆพัดเข้าหาฉันโดยไม่ต้องเดิน ต่างก็ไม่รู้ว่าในวันข้างหน้ามันยังมีอีกกี่อย่างที่ยังหาไม่เจอ
หัว กูขาดแค่หัว
แต่ที่แน่ๆเลยใจของฉันมันไปอยู่ที่เธอตรงนั้นละ
แล้วกูขอหัวดิเพื่อน กูขาดหัวว่ะ
แอดมินเอาแอดมินเปิดไฟเปิดเอาแอดมินล็อกหัวมัน มาเล่นกับกูแต่แพ้
ไม่คือพี่ผม
อะไรไม่ใช่อะไร
ว่า
และได้มองใบไม้ที่ลมพัดไปเหมือนฉันถูกสะกดอยู่ภายในห้วงช่วงเวลาที่ฉันหลงรักใคร
ครับ เฮ้ย เล่นเหนือดอกแจ้
อธิบายมันยังไงก็ไม่ถูกรู้แค่ว่ามันมีผลกับใจ
ผมเฮียแหละพี่เอ้ย
คงเป็นความรู้สึกที่ดีถ้าฉันนั่งอยู่กับเธอจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าฉันหวังมากไปเกินตัวมันจะดีหรือเปล่าถ้าไม่รู้ว่าจากนี่ไปนู่นเป็นระยะทางหรือว่าใจที่ห่างและถ้าหากฉันตะโกนออกไปเพื่อบอกเธอจะได้ยินหรือเปล่า
ตุสาสุ ตะปะมามา ตะปะนำนะตะปะมา เนี่ยอะไรวะเนี่ย
ว่าเธอสวยมากท่ามกลางแสงแดดพร้อมรอยยิ้มที่ปาก
มี 2K โอ้มี 2K โอ้หัว 1K ไอ้เหี้ย ไปครับไปไกลตีนนะครับ โฟนเล่นไม่เนี่ยพี่
พี่เล่นอยู่น้องนะ
ได้
พี่เล่นอยู่ 40K ฮะไอ้
แล้วใครที่ผมมา
จู่ๆเธอก็หันมาสบตา ฉันก็ไม่ทันที่จะหลบตาเธอก้าวเข้ามา
เดี๋ยวยิงกูใครวะ
ใจฉันมันยิ่งเต้นแรงขึ้นเธอนั่งข้างๆอ่านชื่อข้างล่าง
มันจะตายก็เลยไม่เดียวเหมือนกูนั่นแหละ
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอเลยเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่าแววตาฉันก็สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุขทุกอย่างก็ได้จบกลางคันฉันลืมตาขึ้นจึงพบว่าทั้งหมดฉันแค่ฝันกลางวันไปเองคนเดียว
โอ้โหสะบัดงี้ หวานเจี๊ยบดิ